สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูผึ้งนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนบ้านสี่แยกคลองศิลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 ค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องรูปร่างรูปทรง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ 1. สามารถบรรยายรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ได้ 2. สามารถออกแบบรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ได้ 3. ตระหนักและเห็นคุณค่าในการนำรูปร่างและรูปทรงไปใช้ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นค่ะ ครูก็มีเกมมาให้เล่นกันก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันค่ะ และครูเชื่อว่าเกมนี้นักเรียนต้องเคยรู้จักกันอย่างแน่นอนค่ะ ต้องเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง เกมนี้ก็คือสวิตเกมฉบับของครูผึ้งเองค่ะ นักเรียนต้องรู้สึกสนุกสนาน ตื่นเต้นไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอนค่ะ และเกมนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ มีชื่อเกมว่าเงาของใคร มาเล่นกันเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ครูบอกแล้ว ว่านักเรียนต้องเคยเห็นหรือผ่านหูผ่านตากันมาบ้างค่ะ เงานี้เงาของใครเอ่ย นักเรียนคิดว่าคือใครกันคะ 10 วินาทีค่ะ เฉลย เงาของโกโกวาค่ะ เงาต่อไปค่ะ ครูขอใบ้เลยค่ะ ว่ามากับลูกชายค่ะ นักเรียนคิดว่าเงานี้คือใครกันคะ ระหว่างซอนยอ ผู้เข้าเล่นหมายเลข 144 หรือนัมกยู ผู้เข้าเล่นหมายเลข 124 หรือจะเป็นกึมจา หมายเลข 149 คะ เฉลยค่ะ กึมจา 149 ค่ะ เงาต่อไปกันเลยค่ะ สังเกตที่มือดีๆค่ะ เงานี้นะคะ เป็นผู้ท้าเล่นตักจีค่ะ ได้คำตอบหรือยังคะ เฉลยค่ะ กงยูค่ะ เก่งมากเลยค่ะ และเงาสุดท้ายนี้ ก็ยากอยู่นะคะ ถ้านักเรียนไม่สังเกตดีๆ นักเรียนอาจจะทายผิดได้ค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นเงาใครกันคะ ผู้เล่นหมายเลขอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ จุนฮี ผู้เข้าเล่นหมายเลข 222 ค่ะ นักเรียนทายถูกกี่ข้อคะ เก่งมากเลยค่ะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ เรื่องรูปร่างรูปทรงค่ะ รูปร่างนะคะ คือ รูปแบนๆ มีสองมิติ มีความกว้างกับความยาว ไม่มีความหนา เกิดจากเส้นรอบนอกที่แสดงพื้นที่ขอบเขตของรูปต่างๆค่ะ ส่วนรูปทรงนะคะ คือรูปที่มีลักษณะเป็นสามมิติ โดยนอกจากจะแสดงความกว้างความยาวแล้ว ก็ยังมีความลึกหรือความหนานูนด้วยค่ะ รูปร่างรูปทรงนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ 1 เลยค่ะ รูปร่างรูปทรงเลขาคณิต หมายถึง รูปร่างรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้นมีโครงสร้างที่แน่นอน เช่น วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เป็นต้นค่ะ นักเรียนสังเกตได้จากภาพเลยค่ะ ต่อมาค่ะ รูปร่างรูปทรงธรรมชาติค่ะ หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีชีวิต เช่น คน พืช สัตว์ ด้วยการลอกเลียนแบบเหมือนจริง หรือดัดแปลงเพิ่มเติม นักเรียนเห็นไหมคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาก็คือแอปเปิล ภาพที่มีมวล มีสี มีน้ำหนัก ก็จะดูเป็นสามมิติเรียกว่ารูปทรงค่ะ ส่วนเส้นรอบนอก นั่นก็คือรูปร่างค่ะ ต่อไปค่ะ รูปร่างรูปทรงอิสระค่ะ หมายถึงรูปร่างรูปทรงที่ถูกดัดแปลงจากธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นมาเอง ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนค่ะ เช่น เปลวไฟ หยดน้ำ ก้อนเมฆ เป็นต้นค่ะ มาทบทวนความรู้กันค่ะ นักเรียนคิดว่ารูปร่างกับรูปทรงแตกต่างกันอย่างไรคะ รูปร่างนะคะ จะมีลักษณะ 2 มิติค่ะ มีความกว้างกับความยาวค่ะ ส่วนรูปทรงนะคะ จะมีลักษณะ 3 มิติ มีความกว้างและความยาว และที่เพิ่มมาก็คือความหนาหรือความลึกนั่นเองค่ะ มาสู่เกมที่ 2 กันเลยค่ะ ให้นักเรียนตอบว่าภาพต่อไปนี้มีรูปร่างรูปทรงอะไรกันบ้างคะ เริ่มจากภาพแรกเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นสามเหลี่ยม รูปร่างหรือรูปทรงคะ และอยู่ในไหนคะ คำตอบนะคะ คือรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ อยู่ในเรขาคณิตค่ะ ต่อมาค่ะ เปลวไฟค่ะ เป็นรูปทรงนะคะ อยู่ในรูปทรงเปลวไฟอิสระค่ะ แกะน้ำตาลชิ้นที่ 3 กันเลยค่ะ ชิ้นที่ 3 เส้นรอบนอก คุ้นๆไหมคะ คืออะไรคะ รูปร่างนั่นเองค่ะ รูปร่างจากธรรมชาติค่ะ ต่อไปค่ะ ก้อนเมฆ รูปร่างอิสระค่ะ ต่อไปม้าลายค่ะ เป็น3มิติเลย เห็นไหมคะ นั่นก็คือรูปทรงนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายง่ายๆเลยค่ะ รูปร่างสี่เหลี่ยมจากเรขาคณิตค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าจะเหลือผู้รอดชีวิตในด่านสุดท้ายกี่คนค่ะ และมาถึงเกมสุดท้ายของบทเรียนนี้แล้วค่ะ ให้นักเรียนนำความรู้ที่เรียนมาบรรยายว่าภาพนี้มีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้าง ทั้ง3ภาพที่ครูนำมาให้ดูเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ และภาพแรกนักเรียนเห็นรูปร่างรูปทรงอะไรกันบ้างคะ ครูขอยกตัวอย่างนะคะ รูปร่างเรขาคณิตจากพระอาทิตย์ค่ะ และรูปร่างอิสระจากก้อนเมฆค่ะ ส่วนรูปทรงในภาพนี้นะคะ ก็คือเรือค่ะ ในเรือนะคะจะดูมีมิติ ดูมีน้ำหนัก มีแสงเงา ทำให้เกิดเป็นรูปทรงค่ะ และภาพที่2นะคะ เป็นภาพความเขียวขจีของธรรมชาติ นักเรียนเห็นรูปร่างรูปทรงอะไรกันบ้างคะ ครูขอยกตัวอย่างจากที่ครูเห็นนะคะ ภาพรถค่ะ ที่ดูมีมิติเป็นรูปทรงค่ะ และรูปร่างภาพนี้ก็คือ รูปร่างของคนค่ะ และภาพสุดท้ายนี้เกษตรกรร่วมกันปั้นโคก สร้างหนองและทำนา ตามเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ นักเรียนเห็นรูปร่างรูปทรงอะไรกันบ้างคะในภาพนี้ ครูขอยกตัวอย่างค่ะ รูปร่างสี่เหลี่ยมเลขาคณิตจากจดหมายค่ะ แล้วนักเรียนเห็นรูปร่างรูปทรงอะไรกันบ้างคะ และวันนี้ครูผึ้งต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย